ถ้าอยากรู้ว่าเอ๊ะจะไปทำบุญที่ใดเราจะได้บุญมากพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอศรัทธาที่ใดเธอไปที่นั่น นะเพราะพลังหรือศรัทธาคือกำลัง นะศรัทธาคือกำลังถ้าเราไปทำบุญในที่สถานที่ที่เราไม่ศรัทธา จิตใจของเรามันจะไม่โน้มน้าวเกิดเป็นพลังบุญได้เลย นะเหมือนเราไปแล้วนะไปวัดแล้วไปเห็นพระกำลังเล่นไก่ชนอยู่อย่างเงี้ยนะศรัทธาเราก็ไม่ได้ศรัทธาเราก็ คิดแล้วในใจเราเกิดความสงสัย เอ๊ะฉันทำบุญแล้วฉันจะได้บุญไหมฉันทำบุญแล้วฉันจะได้บุญไหม นะคนคนนั้นได้บุญไม่เต็ม นะแต่ถ้าบุคคลใดที่ทำด้วยศรัทธาเนี่ยเราจะดูกำลังใจเราเหมือนอาจารย์สร้างพระธาตุเนี่ยอาจารย์สร้างเพราะศรัทธา อาจารย์สร้างเพราะว่าอาจารย์เชื่อมั่น ว่าสิ่งที่พระอาจารย์สร้างเนี่ยคือรูปลักษณ์สังขารที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะที่บรรจุพระอรหันตธาตุและพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้ามีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนจะได้กราบไหว้สักการะบูชาพระอาจารย์มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธา
สวัสดีทุกคนนะครับผมของดงดใช้เสียงนิดนึงนะครับ
ทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะทำขึ้นมาได้ มันทำให้เรามีกำลังใจ นะกำลังก็คือพละคือกำลังคือศรัทธานี้ นะเขาเรียกว่าอินทรีย์อินทรีย์จะค่อยๆแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆเมื่อเรามีพลังศรัทธาเมื่อเรามีวิริยะก็คือความเพียรนะ แล้วผลของความเพียรก็จะทำให้เราเกิดมีสติมีปัญญา นะ อินทรีย์แก่กล้าบารมีก็แก่กล้าขึ้นเรื่อยๆเนี่ย อันนี้เล่าให้ฟัง นะวันนี้ขอให้ท่านทุกท่านทุกคนได้เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอยู่กับเรานะคะแต่อย่าให้ยักษ์มาเข้าสิงเรานะคะนะเพราะกายมนุษย์เนี่ยมันเปรียบเสมือนภาชนะ เราจะเอากาแฟไปเทใส่แก้วมันก็จะเป็นแก้วกาแฟ เราจะเอาน้ำไปเทใส่แก้วมันก็เป็นแก้วน้ำ ร่างกายสังขารของเรานี้มนุษย์เนี่ย ก็เหมือนกัน นะไอ้ตัวคนเนี่ยคือร่างกายสังขารแต่จิตใจเนี่ยมันเป็นคนไหม จิตใจ อาจจะเป็นเดรัจฉานก็ได้ จิตใจอาจจะเป็นยักษ์ก็ได้ จิตใจเป็นเทวดาก็ได้จิตใจเป็นอสุรกายก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยแปลว่าผู้มีจิตสูงแปลว่าผู้ประเสริฐเพราะฉะนั้นถ้าคนที่จิตไม่สูงจะเป็นมนุษย์ไม่ได้ นะจิตสูงเป็นมนุษย์ไม่ได้นะครับแต่เป็นหมาได้ นะเป็นยักษ์ได้เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยไม่รักษาความเป็นมนุษย์ คือเอานิสัยของเดรัจฉานมาใช้คือเอานิสัยของยักษ์มาใช้คือเอานิสัยของอสุรกายมาใช้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้มาปฏิบัติธรรมก็คือมาดูตัวเองนี่แหละ นะมาทำใจนี่แหละปฏิบัติที่ใจนี่แหละไม่ได้ปฏิบัติที่อื่นหรอกต่อให้เราไปอยู่ที่วัดใดก็ตามถ้าจิตใจของเรามันไม่รับเอาบุญมันก็ไม่ได้บุญหรอกนะไม่งั้นเขาก็ไปนอนเฉยๆแล้วนะไปอยู่ในวัดแล้ว บุญนี่ต้องทำเอาเอง รักษาศีลเราลองต้องรักษาเองเราถึงจะได้ศีลพระให้ศีลนี่ไม่ใช่ว่าได้แล้วนะ เราต้องเข้าไปดูเป็นยามอยู่ตลอดยามอะไรก็คือเฝ้าระวังกายวาจาใจ นะไม่สะทกสะท้านต่อสิ่งใดเหมือนสากนี่แหละเมื่อถือศีลก็เหมือนเราเรามีสากนี่แหละสิ่งที่มากระทบสากก็คือลมเป่านะตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเป็นทางเข้าของโจรผู้จะมาปล้นใจเรา นะเพราะฉะนั้นคนที่ยอมให้โจรปล้นใจได้จะถือว่าเป็นผู้ที่รักตัวเองไม่ได้ โจรที่ว่านี้ก็คืออารมณ์ นะอาหารตาอาหารใจมันเยอะมันเข้ามาทางไหนมาทางตามาทางหูมาทางจมูกมาทางปากมาทางกายสัมผัสนะเพราะฉะนั้นคนที่รักษาศีลคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะรักษาข้อนี้อย่างดีนะเปรียบเสมือนเราสร้างเรือเรือเนี่ยมันมีรูอยู่หกรูด้วยกัน นะคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ถ้า หกรูนี้ไม่รักษาให้ดี เรือนั้นจะถึงฝั่งไหมคะถ้าเรือรั่วนะเพราะฉะนั้นตาก็อย่าให้รั่วหูก็อย่าให้รั่วจมูกก็อย่าให้รั่วปากก็อย่าให้รั่ว กายก็อย่าให้รั่ว นะถ้ารักษาสิ่งนี้อยู่ตลอดเรือลำนั้นจะเป็นเรือที่ข้ามฝั่งได้อย่างปลอดภัยแต่ถ้าเรือลำใดที่เปิดหูเปิดตาอยู่ตลอดเนี่ยจะเป็นเรือที่ปลอดภัยไม่ได้ นะธรรมะมันอยู่แค่นี้มันอยู่กับเรานี่แหละไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรารักษาอยู่ตลอด นะความเป็นมนุษย์ก็อยู่กับเราอยู่ตลอดสัตว์ประเสริฐก็อยู่กับเราอยู่ตลอดศีลธรรมเมื่อเราได้ความเป็นมนุษย์แล้วเราบวกเพิ่มเข้าไปอีกไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ และก็เป็นผู้เมตตา นะเป็นผู้เมตตาเนี่ยก็มนุษย์มาบวกธรรมศีลมาบวกธรรมนะก็กลายเป็นศีลธรรม ถ้า ถ้าจะเป็นคนที่อิจฉาตาร้อนคนอื่นหรือจะเป็นคนที่ประหัตประหารผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาใจคนนั้นไม่มีศีลแล้วถ้าขาดความเมตตาอีกธรรมคนนั้นก็ไม่มีเพราะฉะนั้นศีลบวกธรรมจึงเรียกว่าศีลธรรมนะเนี่ยแหละความเป็นมนุษย์จะทำให้เรามีจิตสูงขึ้นเรื่อยๆมีเป้าหมายกับตัวเองนะศึกษาวงจรปฏิจจสมุปบาท วงจรการเกิดวงจรแห่งการดับของแต่ละอย่างแล้วไปไปมาๆเราจะมารู้ว่าอ๋อความทุกข์นี่มันมาจากไหนพระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่คือความจริงนะ มนุษย์เราทุกข์เพราะอะไรเพราะส่งจิตไปออกไปข้างนอกนะส่งจิตออกข้างนอกเดี๋ยวก็ไปยึดกับสิ่งนั้นเดี๋ยวก็ไปยึดกับสิ่งนี้นะยึดกับเสียงเสียงมันก็ไม่มีมีตัวตนไหมคะเสียงนะไม่มี นะความคิดมีตัวมีตนไหมก็ไม่มีมันเป็นของไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรที่มันไม่เที่ยงจะเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นความสุขไม่ได้ นะ อ๋อ มา ล้างสวยใช่ไหมได้ข่าวว่าสวย ใครอยู่ใกล้โอ่งดูโอ่งให้พระอาจารย์ที่มีน้ำไหม ฮะ ใครไปเอามาใส่ อ๋อเอาน้ำมาจากโน่นไหมล่ะ อ๋อ ป้าได้ทำขันหรือยัง เนี่ยทำขันแบบเขา ใครใครที่จะอาบน้ำมนต์ไปให้แม่ชีทำขันให้ก็ได้นะครับ นะ อ่ะคราวนี้เมื่อเพื่อไม่เสียเวลาเลื่อนโอ่งมา <laughs> เนี่ยโอ่งนี้แหละ ไหนบอกว่าเจ็บขา ฮะไหนบอกว่าเจ็บขา
คนละช่องครับอาจารย์ ผมเป๋าศิลรินสเตชันครับ อีกช่องหนึ่ง
อ้าวคนละช่องเหรอ
ครับ อีกเป๋าพิเศษครับ
อันอภิเษก
อ๋อ เนี่ยป้าต้องได้เตรียมขันแบบนี้ เนี่ยแล้วก็ต้องเอาขันขาวเขาเขาทำเอามาด้วยไหม ฮะ หรือ ไปหาไปหาไปหาแม่แม่แม่ขาว เอาตรงที่เขาทำใบสีบอกบอกบอกเขาทำให้ เนี่ย ใครจะเอากี่ขันก็ให้เขาทำให้ถ้าเราไม่ได้เตรียมมา
ตรงนี้แก้ตัวให้ตัว แก้ตัวลงให้พี่โจ พี่โจ หาเลยนะครับ หาแก้ตัวเลยนะครับ ทัวร์ลงทัวร์ลงทัวร์ลง
อ้าวมันมีคลื่นอยู่หรอ ได้อยู่ เพราะว่า
มีหน่อยๆครับมันรวมกันแล้วมันก็แย่งกัน
มันไม่มีไวไฟ
มีบ้านเลขที่เหมือนกันเลย
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นทำอะไรเนี่ย ไล่ผี
เอ่อผู้ชายที่มีขันมานั่ง เอาผู้ชายขึ้นมาก่อน
ลุงพลไปทำอยู่ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไปทำขันมาอยู่ ไหนที่ลุงพลอยู่ทาง พี่โจพี่โจไปไปให้แม่แม่ขาวเขาทำขันให้ อยู่ตรงแม่ใบสีอ่ะบอกว่าผม ทำขันอาบน้ำมนต์ ของของของลุงไอ้อันนี้จะขัน อาบอาบกันหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้มาให้อาจารย์เช็คให้ก่อนเลย
เสร็จหมดเลย รับได้ไหม หมดสิทธิ์ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเข้าพิธีรับรดน้ำมนต์นะครับ
ใครอยากสวดใช่ครับ ที่อาจารย์พาสวดขึ้นนะ ไปยังใจยัง
ใหญ่ผู้ใดย่างขามเรื่องอะไรว่า ใส่กระจกก่อนใส่กระจกก็ได้ กระจกใหม่ หามองใส่ต้นไม้ก่อนเลยที่ย่างครับ
เมตตาในสวดทุกวันได้ เมตตา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใส่ต้นไม้
เมตตา ไปโลก
ครับ
เทียนมา
กดไหนกดไหน
คือว่าเทียน เทียน
ก็ถ้าที่รู้ก็จะ ถ้าคน ติดตาม จะรู้นะครับว่า ตอนที่เกิดเรื่องนะฮะตอนที่ใหม่ๆนะ พระอาจารย์ก็จะเป็นคนอาบแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะครับ
ครับเห็นแล้ว
พี่ก็สวดป่ะ
ตอนนี้ก็กำลัง
แล้วพามาเปลี่ยนกันเลย เอามาอยู่เลยเพราะว่า อาบทั้งตัว
เดิน เดินเดินที่จะมาอาบน้ำมนต์นะครับ ต้องมีขันนะครับเนาะมีขันห้านะครับเตรียมขันห้าก่อน
สื่อ
ได้ครับ ทำได้
สามชั่วโมง
ยิ่งคลิปยาวจบ
อืม
เวลาสวดอาจารย์จะไป มีใครเข้าบ้านไหม คนเยอะๆแบบนี้ห้ามตดนะ มีกติกา
นั่งข้างๆน้อยมันได้โดนเติบอยู่แล้วผู้ชายขึ้นมาก่อนผู้ชายขึ้นมาห่าง
อ้อมเขา นู่น ชายหญิงก็ไม่เป็นไร
ครับเอาได้เลย
เรา เราจะอันนี้
อาจารย์อนุญาตมาได้ครับ
ช่วง
ลงครับ
ช่วงสวดลง
ลงไหม หยุด ไม่ได้แล้ว
ครับสำหรับไลฟ์นะครับขอลงก่อนครับ
ลงไลฟ์แล้วเข้าพิธีด้วยกัน
ลงครับ
ไม่
ไม่เราเข้าอยู่ในสายศีลด้วยกันได้
เพราะอะไร
เอาเอาสิริมงคล ถ้าคนไหนจะ
ขอลงก่อน
ทำขันอาบก็ก็อาบ
ไม่น่าจะไม่ได้เพราะมันเข้าพิธี ไปดูก่อนนะ น่าจะให้เข้าพิธีหมดนะครับ อาจารย์ครับเข้าพิธีหมดเลยใช่ไหมครับ
เข้าได้ เราจะเน้นคนมีขัน
โอ้เน้นคนมีขัน
นั่งเลย ไม่เป็นไรนั่งได้นั่งลง ในพิธีในสายสิญจน์ได้
ถ้าเขาถามว่าพากันไปทำอะไรไปขอเขียน
ต่อไปเดี๋ยวเขียน
ก็มาลงมาเยอะ
ไปพี่
ลงไลน์นะพี่
ของของของใคร
ไม่ไม่ไม่ลงไม่ให้ลงแต่ว่าอะไรไว้ข้างนอกแต่เราเข้าไปนั่งข้างในได้ ไม่ได้บอกให้ลงไลฟ์
ไม่ให้ไลฟ์
ใครไม่ให้ไลฟ์
พระอาจารย์
เขาให้
อาจารย์ไลฟ์สดได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะ
ลงหมดทุกช่อง
เราไม่ดี
อ๋อโอเคครับ
เขาจะหาว่าเราเราเล่นของ
อ๋อเดี๋ยวแต่แต่ถ่ายทำได้ไหมครับ ถ่ายถ่ายถ่ายก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะ
มันมันออกสื่อไม่ดี
อ๋อโอเคโอเคครับ เดี๋ยวลงก่อนนะครับผมพระอาจารย์ห้ามนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ลงก่อนนะครับ ลงก่อนนะครับ
ดีกว่านะครับ
ไปอยู่ข้างนอกกันดีกว่านะครับผม ลงทุกช่องเลยนะครับลงทุกช่องนะฮะ